ล้อหมุนกระตุ้นดวง ผมจะพาทุกท่านนะครับ นั่งรถไปกับผม แล้วก็คุยกันเพลินๆมันๆ แต่ได้สาระความรู้และความบันเทิงเต็มเปี่ยม เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว เกี่ยวกับเรื่องของโหงวเฮ้งฮวงจุ้ย เรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลข อย่าลืมนะครับ ล้อหมุนกระตุ้นดวง
ลัคนาราศีเมษนะครับ แล้วก็ลัคนาราศีพิจิก นะครับ ต่างก็มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนทั้งคู่ ทีนี้ในช่วงนี้ดาวอังคารมันเดินอ่อนกำลังไปนิดนึง นะครับ เดินอ่อนกำลังไปนิดนึง เดินได้ตำแหน่งเป็นปะ ปุปุปะปะนะครับก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษกับลัคนาราศี พิจิก ก็จะมีเรื่องให้ตัวเองจุกจิกใจหงุดหงิดไม่สบายใจกังวลอยู่บ้าง แต่นะครับเดี๋ยวดาวอังคารดวงนี้ก็จะขยับ ย้ายราศี ไปอยู่ที่ราศีพิจิกได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อีทีนี้ล่ะนะครับดาวเจ้าตัวก็กลับมามีกำลังมากขึ้น ฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ลัคนาราศีพิจิก รู้สึกว่าทำไมตัวเองจุกจิกหงุดหงิดเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหว <laughs> โอ้ย นะครับ ก็ อย่าไปกังวลอะไรมากเดี๋ยวมันก็จะขยับดีขึ้นเอง นะสบายใจได้เลยเดี๋ยวมันจะขยับดีขึ้น นะครับสิ่งที่ชาวลัคนาราศี เมษและพิจิกต้องคำนึงถึงในช่วงนี้คือดาวเจ้าตัวเนี่ยมันเป็นป่า ดาวอังคารเนี่ยมันอยู่ที่ราศีตุลมันเป็นป่าปุปุป่าป่ามันอ่อนกำลังอยู่คือดีมันก็ดีได้ไม่เต็มที่ไอ้จุกจิกจุกจิกมันก็มีทำให้ตัวเองแบบไม่สบายใจหรือคิดอะไรก็หงุดหงิดน้อยใจขึ้นมาไม่สบายใจขึ้นมานั่นแหละอิทธิพลของดาวป่าป่าคือหมายความว่าชอบไปเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาทำให้ตัวเองนั้นทุกข์ใจนะครับฉะนั้นเดี๋ยวดาวเมื่อมันขยับย้ายแล้วต้นธันวาคมก็น่าจะแฮปปี้ขึ้นกว่าช่วงนี้นะ แต่ก็ยังโชคดีที่ทั้งเมษและพิจิกนั้นดาวการเงินยังเดินในทิศทางที่โอเคก็ยังมีเงินมีทองใช้ตลอดนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะขอให้โชคดีนะทั้งเมษทั้งพิจิกนั่นแหละสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล